ครับ
มันก็ออกทุกทีเลย
ค่ะ
อืมครับ
แน่สามงวดสี่งวดห้างวดน่ะติดต่อกันมา
อืม
โอ้ฝัน
ที่นี่ก็นาน
ฝันลักษณะนี้บ่อยเนาะค่ะ
อืมบ่อย
ครับอ่าสวัสดี
มาถ่ายยาย
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
อ่
ะ
<laughs> สวัสดีคุณแม่คุณป้ารองเนาะ
า ดี อ่าคุณยาย
นะครับวัน ครับคุณยายรองนะครับผมวันนี้ก็มาถามแนวทางความฝันของคุณยายเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้ฟังนะครับ
<laughs>
เมื่อเมื่อกี้คุณยายบอกว่าคุณยายฝันฝันเห็นใครนะครับแวบๆเมื่อกี้นี่
ที่ฝันสัญญาฝันเห็นหลานว่าเสียชีวิตเออเห็นเผาลงเผาอะไรนี่แหละเห็นลงศพลงอะไรนี่แหละ
อืม ครับ
ที่ตะโกนมาก็ฝันเห็นคนตายก็ปฏิอายุ
ครับ
ตีอายุคนตายนั่นแหละนี่เพิ่งมาฝันอีก
แต่ว่า
เห็นสัน
คันให้ตีความฝันนี่ตีบ่ยากเนาะค่ะ
ที่ไม่ยากเลยแหละถ้าอันนี้
<chuckles>
ครับ
เอาอายุเพิ่นเลยเนาะค่ะ
<laughs> อายุเลยอืมไม่นิดหน่อยลงคืนนิดตัวสองตัวแค่นั้นแหละ
อืม
อืมครับ
<coughs> ไม่มันไม่ยาก <coughs> ถ้ามันออกไปไม่ไกลนะ
ครับ
คุณแม่นี่เอาแต่ความฝันเจ้าของเนาะค่ะ
วิยายมันไม่ค่อยติดตามใครหรอก
ค่ะ
ครับ
เนี่ย
ฝันค่อยอันนั้นเนาะแม่เนาะ
ฝัน
คัน
ฝันเอาทุกคนฝันแต่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าฝันเห็นใครเสียชีวิตหรือว่าตายนี่ก็คือจะออกอายุคนนั้นเลย
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละโอ้โห
แม่ฝันแน่เนาะ
ถูกเจ็ด
สมมุติว่าถ้ามันไม่ออกภายในงวดนี้งวดหน้าก็ต้องตามเนาะ
ตามตามได้
ค่ะ
นี่ตามไม่กี่งวดหรอก
อืมครับ ครับ
สองงวด
ครับ
อืมประมาณนั้น
เพราะว่าส่วนมากก็สิมาในตอนนั้นเลยแม่นบ่ค่ะ งวดนั้นเลยส่วนมาก
ส่วนมากจะมาตอนนั้นเลยงวดนั้นเลย
อืมครับ
อืม
อืม
ส่วนน้อยจั่งสิได้ตาม
อืมเนี่ย
ครับ
ถ้ามันไม่ออกงวดนั้นก็ตามฝันอย่างนั้นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คำนึงเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะภาวนาก่อนนอนอืมเห็นคนนั่นคนนี้แหลกๆเราก็ตีเอา
ต่อไปเนาะค่ะ
ครับ
มันก็โดนจริงๆนะ
ครับ
<chuckles> อัน
<laughs>
ที่ว่าฝันเห็นบ้านเลขที่บ้านนี่ฝันจั่งใดเกาะค่ะ
ฝันตอนนั้นฝันเห็นฮอ
ครับ
โอ้
ฮอเจ้าก็ฮอใครฮอเจ้าฮอวนเวียนอยู่ตามอากาศนั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เออมันลงไอ้คนนั่นที่เอ็งรู้จักเขานั่นแหละมันลงไอ้โรง
ครับ
มันก็ลงมาลงมาบ้านมันนั่นแหละ
ครับ
เออมันออกมาเล็กที่เลย
เอาบ้านเลขที่เลย
อืม
อือฮึ
มันก็ตรงเจนพอแต่เมียตอนเช้าเมียก็มาเนาะเมียไอ้นายไอ้ย่า
ครับ
อ่ะฉันถูกยี่สิบบาทนี่มันออกอะไรออกเออทำไมมันตรงจังวะ
อืมแม่ไปเล่าบอกเขาเนี่ย
อืมแม่ก็เราบอกมันก็ถูกจริงๆเขามันทั้งหมด
ค่ะ
มันเออมันมันมาถามมันมาเติมน้ำมันเราก็เลยถามมัน
อืม
ค่ะ ความฝันนี่บ่ค่อยได้ตียากเนาะแม่เนาะ
อืม มันออกง่ายดิ
นี่
ตรงเป่งเลย
สามสี่จอเลย
สามสี่จอ
<laughs> จะรู้นี่เนาะ
แต่ว่า
ครับ
ส่วนมากนี่ที่จะแม่น ๆ นี่
อืม
สิฝันเห็นคนคนนั้นเสียจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
ครับ
ใช่อันนั้น ตรงส่วนมาก
แม่ฝันเห็นคนแบบเสียติดกัน สี่ห้ารอบติดเลยนี่แม่
อืมใช่
มันก็ออกทั้งสี่ห้ารอบติดเลย
อืม
อือฮึ
อืม
โอ้
ก็จะงงอือหือ
ค่ะ
ฝัน
ทำไมมันตรงแท้
ก็
อืม
ฝันแม่นคือกันเนาะ
แต่เองก็
ครับ
ค่ะ
ถูกเบิ่งไปถูกเบิ่งเหมือนกันแหละเบิ่งก็ไม่ซื้อนะ
ครับ
เบิ่งซื้อเบิ่งก็ถูกเบิ่งไปซื้อก็ไม่ได้ถูก
ที่เบิ่งฝันก็ลืมงี้นี่
แน่
อืม
ก็ระยะนะ
ลางเทื่อก็บ่ได้ตามนะคะ ลางเทื่อก็ลืม <chuckles>
ถ้าเป็นนักเรียนจริงๆคงจะได้เบิ่งเลย
ครับ
ค่ะ
เองคง
อืมแต่ว่าก็
ได้เลย
หายากเนาะคนที่จะฝันแบบนี้เนาะแม่เนาะนะครับ
นะ แปลกอยู่
ไม่ค่อยมีใครฝันเนาะคนเฒ่าแถวบ้านก็ไม่ค่อยฝัน
อืม ไม่ค่อยฝันแบบนี้เลย
ครับไม่ไม่ค่อยมีดอก
อ๋อ ไม่ฝันแต่ก่อนลุงสังลุงแหวงเนาะแกมาถาม มึงฝันไงเบิ่งว่าแกถูกแล้วตอนนะ
อืมคือ
อืม
อืมสั่งลุงแหวงอยู่น่ะ
บอกเพิ่นถูกแล้วก็เพิ่นก็
ถือเองแกก็ถามวันหลังแกถาม
อืม เพิ่นก็มาถามเรื่อยเรื่อย <chuckles> เพราะว่าคุณแม่นี่ฝันแม่นเนาะ
มึงฝันไงเบิ่ง อืม
ครับ
เออฝันแม่นอยู่
ค่ะ
อืม
<coughs> เดี๋ยวจะฝันใหม่ <coughs> ตั้งต้น
ครับ <chuckles>
ค่ะ
ที่นี่ แม่อันของงวดก่อนนี่ที่ว่าฝันเห็นนั่นน่ะสัญญานี่
ใช่งวดงวดที่แล้วที่ออกไปนะ
อื
มันไม่ตรงหรอก
ม
วันนี้ลองถามดูดิ
ครับ
ไอ้ลง ต่ำๆดู
ค่ะ
ต้องต้องตามไม่งวดนี้แม่
มันจะ มันจะตรงไหม มันอาจจะมันอาจจะตรงนะไม่เคยฝันนะคนอื่นไม่เคยฝันนักทีมาฝันเป็นหลานเนาะ
อายุ
ครับ
คนใกล้ๆกันนี่เอง แปลกอยู่เอ๊ะ เราบอกใครแล้วเราไม่ได้ติดตามเลยไม่ได้ซื้อตามนะเลยมันไม่ออกจริงๆเลยถ้าลงวันนี้ลองตามดูที่
ครับ
ค่ะ อายุจักปีค่ะ
ก็ประมาณ ไม่ได้ถามประมาณสี่ สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบห้าไปนั่นละ สัญญาแหละจะมาอยู่เท่าไหร่
ยา
ประมาณสี่สิบ ห้าสี่หกนี่ถึงไหม
โอ้ยมันหักสิบกว่าแล้ว
แม่น เออ จะเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวเรา
ลองถามมันดูว่า ไม่หนุกเลย
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาตามอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
สำหรับอายุเพิ่น
เออ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไปถามอายุของนาสัญญาก่อนเนาะ
เออถามถามกันถามไว้นกก็ได้
ครับ หรือว่าคุณแม่อาจอาจจะมีฝันเพิ่มเติมก็ได้เนาะ ปกติก่อนนอนนี่คุณแม่จะภาวนาขออย่างงี้นี่ครับ
ภาวนา สวดมนต์สวดอะไร
ครับ
สวดมนต์อะไรเองก็ว่าไป
เจ้าที่เจ้าทางอั่น
นั่นแหละ
เทวดาให้มาบอกงี้นี่
บอกปู่ย่าตายายอะไรก็ว่าไปอะไรที่ดีก็ว่าว่า นอนรับฝันดีไปนะ
ครับ
อืม
เออฝันดี อะไรเองมีอารมณ์ไม่
ครับ
อารมณ์ข้างไม่นี่เองไม่ได้
ค่ะ
สวดมนต์ไม่ได้อะไร เฉยๆมันก็ไม่ได้ฝันนะครับ
ที่ผ่านมานี่ก็ขอเพิ่นก่อนนอนทุกทุกเทื่อเลยเนาะค่ะ
อ๋อ ก็อะไรสวดมนต์นี่แหละ
แต่ว่าคุณแม่นี่เลาเลาสิสวดมนต์
ทำตามภาษาเองนี่ดอกไม่มีอะไรดอก
ครับ
พูดไปตามภาษาเองนี่แหละ
ครับ เองเองฝันเองก็เล่า ตามฝันเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับ แม่เคยฝันเห็น อะไรนะนามนามบัญญเตก
อืมไอ้นั่นผ่านมาไอ้ขี่จักรยานผ่านมา
ครับ
เองจะติดแกคนซื้อบ่อยๆนะ
ครับ
เองฝันเออเห็น <coughs> แกซื้อวัว ว่าอะไรว่าโตเท่าช้าง
ครับ
สีขาวฟ่องมันเลยงาม
ครับ
ค่ะ
อืมมันน่าไปซื้อเลย ผมก็จะเตะถูกแน่ๆเลยหมดนี่ถูกเยอะๆแล้วว่ะ ถูกแกจริงๆเลย
ถูกจริงๆเลย
ถูกจริงๆเนี่ยเอง
อือฮึ
ถูกกันเต็มเลยบันนะเด็กสายก็ถูก
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ถูกเลขนะชาตินี่
อืม
แต่ก็ถูกกัน
มันมันเข้ากันเอ๊ะ
อืม
มันเข้ากันได้
ค่ะ
ครับ
มันมันเข้ากัน แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวไหนนะนั่นนะ
ครับ
แต่เขาถูกอืม
เองไปเห็นในงัวขาวหน้าบ้านเขา
อืมปกติสูงใหญ่กินเท่าช้างอย่างว่า
อือฮึ
ไหน
ฝันมันนั่นน่ะบ้านมันจะเตะจะเตะซื้อหลายๆด้วยถูกแกจริงๆหน่อสองร้อยสามร้อยเอง แต่ลืมเชื่อยายเลยลุงฝันตรง
อืมบ่แม่นงวดสามศูนย์บ่แม่
อืมแต่จะงวดก่อนหน้านั้น
มันก็ไม่ออกก็ศูนย์เนาะเองก็ซื้ออายุเยสายตัวนะหรือมันไม่ออกมันออกอะไร ยายก็เลยไปไหน ติดตาม
โอ้คุณยายสายก็ออกไปงวดก่อนเนาะค่ะ <chuckles> เก้าศูนย์อายุเพิ่น
อืม
เออเดี๋ยวมาตรงไหนหมดกันไหม ชนะตามนี่
ถ้างั้นก็ให้ให้ เอฟ ซี กดรอไปก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้มาตามความฝันคน
ค่ะ
ใช่
คุณยายเนาะ ครับ
เป็นคุณยายฝัน
ที่จริงยายพันตรง
ครับ แต่ว่า ยายนี่เคยฝันถูกห้างวดติดเลยนี่
อืม
ฝันในคนเสียชีวิตนี่นะ
ไหน
โอ้ครับผมไม่เคยเจอคนฝันแบบนี้สักทีเนาะ
ว่า เขาก็แปลกินน่ะแต่มันนานมาเลยด้วย
ครับ
ส่วนมากสิเห็นแต่ว่าโดนๆฝันเทื่อหนึ่งฝันเห็นว่าผู้นั้นผู้นี้เสียจั่งซี้ค่ะแต่ว่าคุณแม่นี่
ประมาณ เสียแล้วก็เองก็ตีเลขเอานะ
ค่ะ
อืมครับ
เองก็ชอบเลขเนาะ
ครับ
คุณแม่นี่ฝันติดกันเลย
อืม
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 ฝันแน่เนาะ
หมดนี่ใคร โอ้ฝันแปลก
ครับ
ๆดูหมดนี่ดิ
ครับแต่ว่าอายุนะสัญญานี่ก็จำไม่ได้หรอกเนาะ
จะถึงห้าสิบปีนี้
อืมประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบเนี่ยเนาะ
อ่าประมาณ สี่ สิบแปดนี่มันก็ดูที่ถามดูที่
อืมครับเนาะเดี๋ยวรอให้แม่ไปถามนาสัญญาก่อนเนาะ
อืม
ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ให้ เอฟ ซี กดรอกดติดตามเอาไว้นะครับผมแนวทางความฝันของ คุณยายลองเนาะนะครับผมเสนอไว้เป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้นะครับผมให้ เอฟ ซี กดรอนะครับผมเดี๋ยวให้คุณแม่ไปถามอายุของหลานก่อนเนาะแล้วก็จะรอความฝันเพิ่มของคุณแม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวอีกสัก สามสี่ วันแอดมินจะมาตามให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ